มาแล้วครับ Mercedes-Benz CLA 250 Plus เปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ราคาเนี่ยกระซิบมาว่าไม่เกิน 2.5 ล้านบาทครับ สเปคเนี่ยเป็นสเปคเดียวกันกับเมืองนอกเลยนะ มอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว 272 แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหลัง เป็นระบบเกียร์ 2 สปีดด้วย อันนี้ถือว่าดีมากๆ ส่วนเทคโนโลยีของเขาเนี่ยใช้เป็นเทคโนโลยี 800 โวลต์ครับ ตัวแบตเตอรี่ขนาด 85 กิโลวัตต์อาว 1 ชาร์จวิ่งไกล 792 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP เรียกได้ว่าสเปคเนี่ยให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆ ในราคาที่เรียกได้ว่าโอ้โห เปิดราคานี้จริงนี้เราแน่นอนนะครับ โดยตัวรถคันนี้ประกอบในประเทศไทยทั้งคัน และถ้าคุณจะออกรถ Mercedes-Benz ก็แนะนำให้ไปออกรถกับตัวแทนจำหน่ายที่อยู่คู่ประเทศไทยมายาวนานกว่า 85 ปีครับ กับทางธนบุรีพาณิชย์นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ธนบุรีพาณิชย์เนี่ยมีศูนย์บริการให้บริการมากถึง 4 สาขาครับ ไม่ว่าจะเป็นที่บางพลัด ที่ลุมพินี ที่งามวงวาน และก็ที่ราชดำเนินนั่นเองครับ โดยทางธนบุรีพาณิชย์เนี่ยนอกจากเขาจะเป็น dealer รถ Mercedes-Benz แล้ว เขายังเป็นผู้ที่ประกอบรถยนต์ Mercedes-Benz ทุกคันที่เป็นรถประกอบไทยเนี่ยที่วิ่งอยู่ในประเทศไทยทั้งหลายเวอร์ชันประกอบไทยทางธนบุรีพาณิชย์เขาเป็นผู้ประกอบเอง แน่นอนครับผู้ประกอบรถขายรถด้วยเรื่องของความเชี่ยวชาญเนี่ยหายห่วงแน่นอน และเรื่องของการจองคิวเข้ารับการบริการเนี่ยก็ไม่ต้องรอนาน 2-3 สัปดาห์ครับเพียงติดต่อเข้าไปที่บริการหลังการขายของทางธนบุรีพาณิชย์เนี่ยคุณจะได้รับคิวในการรับบริการตัวรถอย่างรวดเร็วอย่างแน่นอน และแม้ว่าราคาจำหน่ายและโปรโมชั่นของ Mercedes-Benz เนี่ยจะราคาเท่ากันทั่วประเทศทุกโชว์รูมแต่เรื่องของสิทธิพิเศษของลูกค้าหลังการขายเนี่ยบอกเลยว่าไม่เหมือนใคร ถ้าอยากได้รับสิทธิพิเศษแบบนี้ต้องมาออกรถที่ธนบุรีพาณิชย์เท่านั้นครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครกำลังคิดจะออกรถยนต์ Mercedes-Benz ในช่วงแคมเปญใหญ่อย่างในงาน Motor Expo นี้เนี่ยเราขอแนะนำให้จองกับเซลล์ของธนบุรีพาณิชย์ครับซึ่งสังเกตได้ง่ายๆ ให้สังเกตที่มุมปกด้านซ้ายของเสื้อ เขาจะมีแบชของธนบุรีพาณิชย์ติดเอาไว้อยู่ครับหรือท่านใดสะดวกไปที่หน้าโชว์รูมก็สามารถไปได้ที่โชว์รูมทั้ง 2 สาขา ที่สาขาลุมพินี และสาขางามวงวานครับเพราะถ้าอยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้อยากได้ประสบการณ์ที่พิเศษ อยากได้ความใส่ใจที่ดีที่สุดต้องธนบุรีพาณิชย์เท่านั้นครับ